สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ช่อง kunya Channel อีกแล้วนะคะ เราได้ปลาบึกนะหั่นเป็นชิ้นแล้วก็ที่เนื้อปลาบึกที่เราสับให้ละเอียดนะคะ เราจะมาทำห่อหมก ห่อหมกปลาบึกกันนะคะ นี่คือส่วนผสมก็คือ เนื้อปลาบึกสับแล้วก็ปลาบึกที่ตัดเป็นชิ้น ไข่วันนี้ใช้ ไข่ไก่ห้าฟองเพราะว่าลูกเล็กนะคะ มี ผงปรุงรสน้ำปลาพริกแกงแล้วก็น้ำตาลตัดรสนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะตัดความเค็มของพริกแกง แล้วก็พริกโรยหน้ากับ ใบมะกรูดหั่นชิ้นเล็กๆนะคะ กะทิมะพร้าวค่ะ แล้วก็ใบ ใบโหระพา อันนี้เราใช้วันนี้รองด้วยผักกาดขาวค่ะ แล้วก็มีผักคะน้านิดนึงนะคะ สามารถใช้รองได้นะคะ จากนั้นเราก็มีทำกระทง สำหรับใส่ห่อหมก วันนี้ก็ทำใหญ่หน่อยนะคะ เพราะว่าเราทำกินเองเราไม่ได้ทำขายนะคะ ทำความสะอาดเย็บเรียบร้อย kunya Channel เคย ทำคลิปเกี่ยวกับเย็บใบตองไปแล้วนะคะ ก็ไปหาดูได้นะคะ เราเริ่มลงมือทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมใส่ ผสมกันนะคะ ก็มีพริกแกงค่ะ น้ำปลา ผงปรุงรส ไข่นะคะ ไข่ ห้าฟอง เราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตัดเอาน้ำตาลตัดรสพริกแกงนิดนึงค่ะ แล้วพริกแกงมีความเค็มนะคะ แล้วก็จะเอาชิ้นปลานะคะลง ชิ้นปลาแล้วก็ เนื้อปลาบึกสับ รองด้วย รองด้วยผักกาดขาวนะคะ นี่ค่ะ รองข้างล่างนะคะ ผักกาดขาวแล้วก็ใบโหระพาค่ะ ใบโหระพานะคะ ใบโหระพานี่จะเพิ่มความหอมให้กับห่อหมกนะคะ จากนั้นเราค่อยตักปลาชิ้นปลานะคะ อ่าลงไป นี่ค่ะ เราทำห่อใหญ่ๆ เพราะว่าเราทำกินเองนะคะ อย่างนี้นะคะ เรานึ่งมาได้สักพักแล้วก็จะโรยหน้าด้วยกะทินะคะ ก็จะแต่งหน้าด้วย ใบมะกรูด แล้วก็พริก